สวัสดีครับ ตบมือสวดๆให้ครูใหญ่นะ เอาสวดๆอีก อันนี้สวดๆให้เจ้าของ พี่น้องสิเปลี่ยนบ่ครับ พี่น้องดอนมดแดง ผู้ลังคนครูใหญ่ถาม ทวีศักดิ์ถาม เปลี่ยนอยู่นั่นแหล้ว คันหมู่เจ้าบ่ตั๋วข่อยว่าซั่นว่า แม่นบ่ ตั๋วจังได๋ ปราศรัยมื้อนี้อยู่ไสครับนี่ อยู่วัด พี่น้องเปลี่ยนบ่เปลี่ยน อย่าตั๋วนะ อยู่วัด <laughs> พี่น้องครับ เห็นพี่น้องซอแซวว่า อยากเปลี่ยนอยู่หั่นแล้ว คันหมู่เจ้าบ่ตั๋วข่อย แสดงว่าพี่น้องที่นั่งอยู่นี่ เหลียวเบิ่งชายตาเบิ่งแล้วก็เป็นผู้อาวุโสส่วนหลายแม่นบ่ครับ เลือกตั้งผู้ละจักเทื่อแล้ว หลายเทื่อจนจำบ่ได้ เลือกไปแล้วคือเก่าบ่ คือเก่าแม่นบ่ครับ พี่น้องเบื่อ เบื่อเพราะว่าการเลือกตั้งแต่ละเที่ยว การหาเสียงแต่ละเที่ยวก็เว้าเรื่องนโยบายนะครับที่ดีนะครับ หลายพรรคก็บอกว่าเป็นรัฐบาลค่าไฟลดทันที แม่นบ่ ลดไปบ่นี่ นั่นแหละครับพี่น้อง ทุกพรรคมาหาเสียงก็มีแต่มาเว้านโยบาย พอเว้าเข้าไปแล้ว พอได้อำนาจแล้วก็บ่เฮ็ดตามนโยบายที่ให้ไว้ แม่นบ่ครับ เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบื่อการเมือง อันนี้แหละครับพี่น้อง เป็นจุดกำเนิดของอดีตพรรคอนาคตใหม่ รู้จักอดีตพรรคอนาคตใหม่บ่ รู้จักบ่ เคยใช้บริการบ่ นะครับ ยุบแล้วมาเป็นพรรคใด พรรคก้าวไกลนะครับ เคยใช้บริการพรรคก้าวไกลบ่ เคยไปลงคะแนนให้พิธาบ่ ผู้ใดเคยอยู่นี่ยกมือขึ้น ปาด หัวหน้าพิธามาเบิ่งเอาเด้อ มีแต่แฟนคลับเจ้าดิ แสดงว่าพี่น้องดอนมดแดงอยากเปลี่ยนครับพี่น้อง อยากเปลี่ยนการเมืองแบบเก่าให้เป็นการเมืองแบบใหม่ อยากเปลี่ยนการเมืองที่เว้าตรงไปตรงมาด้วยสัจจะวาจา แม่นบ่ครับ ดังนั้นพี่น้องครับ คุณพิธานะครับ เป็นหัวหน้าพรรคอดีตก้าวไกล พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ให้ฉันทามติ ให้ลาวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ว่าบ่ได้เป็น เพราะว่ามีหมู่หยังครับ มีหมู่ตบัดสัตว์หักหลัง แต่บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้หัวหน้าอดีตนะครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลสิมายืนยันว่า ถึงแม้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามฉันทามติพี่น้อง แต่หยุดพรรคประชาชนไม่ได้แน่นอน เราสิมาหาพี่น้องคนอุบลโดยผ่านอบจ.เฮานี่แหละครับเพื่อเหตุการเมืองเชิงนโยบายเพื่อเหตุการเมืองที่เห็นหัวพี่น้องประชาชนคนไทยครับพี่น้อง ดังนั้นวันที่ 22 นี้พี่น้องตั้งใจให้ดีถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนถ้าพี่น้องเบื่อว่านักการเมืองมีแต่ตัวพี่น้องประชาชนให้พี่น้องตั้งใจดีๆตั้งใจดีๆเข้าคู่หานะครับเปลี่ยนเมืองอุบลเลือกเบอร์ไหนครับ พรรคไหนเนาะ นายกชื่อว่าจังไหนเนาะ บ่รู้จัก <laughs> นี่เด้ บ่รู้จัก เอา ชื่อมันอาจจะจำยากบ่คุณ เลือกเบอร์ใด สีไหนเสือนั่นนะ สีไหนเสือ เอาพี่น้องตบมือสวดๆให้พี่น้องดอนมดแดงนะ บ่ต้องบอกอย่างหลายดอกนะมื้อนี้พี่น้องดอนมดแดงตั้งใจสิเปลี่ยนแล้ว นั่งอยู่นี่ประมาณ500คนไปเลือกหมดนี่ชนะบ่ ชนะบ่ อาจสิบ่ชนะ เพราะว่าคะแนนทั้งหมดใน อุบล ในการเลือกตั้งเที่ยวที่ผ่านมาผู้ชนะอยู่ที่ 300,000 กว่า 400,000 คะแนนแม่นบ่ครับ พี่น้องดอนมดแดงเลือกทั้งหมดนะครับอยู่นี่ขันหมู่บ่เลือกนำกับบ่ชนะดังนั้นพี่น้องนั่งอยู่นี่เฮ็ดให้คุณน้อยชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ได้โดยการ ไปเว้าพื้น ในทางที่ดี นะครับบอกต่อครับพี่น้องนั่งอยู่นี่คนหนึ่งไปบอก10คนได้บ่ครับ ได้บ่ ได้บ่ เสียงอ้อยให้ ว่าเป็นตาได้ให้เอานั่งอยู่นี่ภารกิจเขาได้ขันอยากเปลี่ยนอีหลีหนึ่งคนไปเล่า10คนเป็นหัวคะแนนธรรมชาติเขาเอิ้นนะครับโดยหัวคะแนนที่มีอุดมการณ์นะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้น้อยสิทธิพลเลาหวณิชชนะและพี่น้องดอนมดแดงชนะแน่นอนตบมือดังๆให้เจ้าของ ชัยชนะครั้งนี้บ่แม่นชัยชนะของน้อยผู้เดียวเป็นชัยชนะของพี่น้องดอนมดแดงและพี่น้องประชาชนคนอุบลและสิบ่ธรรมดาแล้วครับชัยชนะครั้งนี้สิเฮ็ดให้หน้าของการเมืองเปลี่ยนไปทั้งประเทศ ตบมือดังๆ แม่ นี่เขาเอิ้นว่าผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่นี่นั่งอยู่นี่ เฮ็ดให้มีผลสะเทือนทุกอำเภอทุกจังหวัดในประเทศไทย ให้การเมืองใหม่ การเมืองที่ไม่ใช่การเมืองบ้านใหญ่ ให้การเมืองมันขึ้นอยู่กับอำนาจของพี่น้องประชาชน ขึ้นอยู่กับปลายปากกาของพี่น้องประชาชน สั่งสอนนักการเมืองที่ต้มที่ตั๋วที่หลอกที่ลวง เว้าบ่มีสัจจะ ได้บ่ครับพี่น้อง ได้บ่ครับพี่น้อง ดังนั้นวันที่ 22 นี้ เป็นชัยชนะของพี่น้องคนอุบล เป็นชัยชนะอำนาจของพี่น้องประชาชน มีเลยแท้ ได้ไหมครับพี่น้อง คันได้กาเบอร์ คันได้กาเบอร์ เอา มานี่ อยากพ้อผู้ใด พร้อมไปทางคุณ คันพร้อมแล้ว ผู้นี้ชื่อว่าจังได นายกน้อย นายกน้อยสิมาเผยความในใจ สิมาเผยนโยบายนะครับ เอาโตเป็นๆ นี่ละมาเว้ากับพี่กับน้อง เอา ขอเสียงตบมือดังๆ นะครับ ให้กับน้อยสิทธิพล